ช่วงฮวงจุ้ยคนดัง สนับสนุนโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัด ดื่มนมดีมีคุณภาพนมวังน้ำเย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอเจอกับเราสองคนนะครับผมนนท์ภูดิศสุริยวงศ์ครับ
ค่ะกับปอนฐานุตาตันอวัชนการค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยสำหรับช่วงฮวงจุ้ยคนดังแล้วเนี่ยนะครับปอนเนี่ยบอกครับว่าจะพานนท์เนี่ยมาทำสิ่งดีๆสิ่งดีๆที่พูดถึงนี่คืออะไรปอน
ก็คือการมาไหว้ครูของที่สำนักอาจารย์เม้งขุนแผน
อ่า ครับ
ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยมาครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการครอบครูครอบเศียรพ่อขุนแผน
ครับ อ่า
ส่วนคนที่เคยมาแล้วเนี่ยการไหว้ครูถือเป็นการชาร์จพลัง
ครับ
เมื่อเราสักไปเนี่ยหรือว่าเราลงนะไปเนี่ยบางทีเราอาจจะทำผิดพลาดบ้าง
อ่า
เรามาก็เหมือนเราเติมพลังมาขอขมาค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าปอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ศรัทธาในตัวอาจารย์เม้งป่อนมีความรู้สึกทึ่งกับกับปาฏิหาริย์อะไรบ้างเออตรงนั้น
ใช เป็นลูกศิษย์ ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ชีวิตปอนก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าในเมื่อบางสิ่งบางอย่างมันติดติดขัดขัดอะไรเงี้ยการงานความรักอะไรเงี้ยมันก็มันมีปัญหาบ้าง
ครับ
แต่พอมารู้จักอาจารย์เนี่ยทุกอย่างราบรื่นมากดีมาก
อันนี้ confirm ครับว่าปอนฮอตจริงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้อย่ารอช้าดีกว่าครับเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยขออนุญาตอาจารย์เป็นไกด์นะครับพาทุกคนครับไปเยี่ยมชมในงานวันนี้ครับตามมาเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุปานาริปาตาเวรมณีสิกขาปรังสมาริยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปรังสมาริยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปรังสมาริยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปรังสมาริยามิสุราเมรยมัชฌปมารถานาเวรมณีสิกขาปรังสมาริยามิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะนิพุติยันติตัสมาสิรังวิโส หะเย สาธุโอมสีสักการะปูชายะสิมณีมันตราสิทธิมังคลาภรุเทวาประสิทธิองการพินทุนาทังอุปนังพรหมาสาปตินามอธิกเปสุอาคโตปัญจปัทุมังวิสวานโมพุทธายวันนังสิโรเมพุทธเทวันจักลาเตพรหมเทวตาหัตยังนารายกันเจวะทเวเทจะปรเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกมาประสิทธิเม สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมสัทธาโสถีภวันตุเตสิทธิกิจังสติกัมมังสติการิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสติลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสัพพสิริภวันตุเมสัพพสิริภวันตุเตสิทธินะโมนะมามิหังพุทธังธัมมังสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิปรมิ
วันนี้ขอสัมภาษณ์พี่อาร์มหน่อยนะคะ
สักกระปูชายา
ว่า
เอ่อพี่อาร์มรู้จักกับสำนักนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
รู้จักอาจารย์เม้งมาประมาณสิบห้าปีครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็สิบหกปีแล้ว
ครับ สิบหกปีแล้ว
อ๋อ
สิบหกปีแล้ว
ครับ ต้องแอบถามนิดนึงครับรายอ่าพุทธคุณที่พี่อาร์มเนี่ยครับศรัทธาในตัวอาจารย์เนี่ยคืออะไรบ้างเอ่ย
ก็อาจารย์เวลา มากราบอาจารย์อาจารย์ก็มักจะสอนให้เรามีความเมตตา
ครับ
ทำความดีเยอะๆแล้วหลังจากนั้นเมื่อได้วัตถุมงคลไปก็ใช้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับ
คนที่คิดร้ายก็จะแพ้ภัยไปนะครับ
ครับ ต้องถามก่อนเลยว่าข้อห้ามมีอะไรบ้างเอ่ย ก่อนที่หลายๆคนอยากที่จะมาสักที่นี่แล้วมีข้องาอ่าข้อห้ามอะไรบ้างครับ
ใช่
ข้อห้ามคงทั่วๆไปก็ทำความดีรักษาศีลแล้วก็ไม่
ครับ
ด่าพูดได้ว่าด่าพ่อด่าแม่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ข้อห้ามก็จะไม่ได้แตกต่างไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็คือเป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืม
คือที่บอกห้ามเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ
ครับ ถามพี่อาร์มนิดนึงครับ ถ้าหากว่าน้องๆทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากที่จะมาสักต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
มาก็คือหนึ่งก็โทรมาถามก่อนว่าอาจารย์อยู่หรือไม่อยู่
ครับ อ่า
ถ้าอาจารย์อยู่ก็เข้ามาส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยท่านก็ไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรเยอะก็แล้วแต่จะให้ก็ยี่สิบสามสิบแล้วแต่
ครับ
ไม่ให้น่าเกลียดหรือว่าดอกไม้ก็มีพวงมาลัยแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรมาครับ
อ่า ครับ
ที่เหลือคือที่นี่เขามีอยู่แล้วพวกขันครูใบสีไม่ใช่ใบสีเรียกใบตองหรือว่าจันทูบเทียนเขามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอามาครับ
ครับ สุดท้ายแล้วครับพี่อาร์มครับ อยากให้พี่อาร์มเนี่ยพูดถึงอาจารย์เม้งขุนแผนหน่อยครับ
สำหรับอาจารย์เม้งเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มีความเมตตา
ครับ
มีความเป็นกันเอง แล้วก็เมตตากับลูกศิษย์ทุกคนไม่ได้สนใจว่า
สำหรับท่านใดนะฮะที่เกิดปีวอกหรือปีลิงนะฮะก่อนเข้าห้องให้บอกอาจารย์ด้วยนะครับ
จะรวยหรือจะจนหรือว่าจะใหญ่หรือจะเป็นใครหรือจะมาจากไหน ท่านก็จะช่วยเหลือทุกคนเท่ากันหมดครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าพี่เอกเนี่ยมางานไหว้ครูของอาจารย์เนี่ยกี่ครั้งแล้วคะ
อ๋อเพิ่งจะมาครั้งนี้ครั้งแรกครับแต่แต่มาสำนักก็หลายครั้งแล้วเกือบสิบครั้งแล้วครับ
อ๋อรู้จักอาจารย์มานานยังคะ
ก็รู้จักจากพี่แล้วก็ search ดูประวัติในเน็ตเอาอะครับก็ประมาณเกือบปีได้แล้วครับ
อืม เหรอคะแล้วมีตั้งแต่มาหาอาจารย์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
ก็ส่วนมากผมจะเน้นทางด้านพวกโชคลาภกับเมตตาก็แบบพอแทงแทงแบบหวยแทงอะไรได้บ้าง
อ่าอ่าอ่า
เหรอคะ
ลอตเตอรี่อะไรพวกเนี้ยก็พอได้อยู่ครับ
อืม
มีลายสักที่ชื่นชอบป่ะครับ ที่เรามีความรู้สึกว่าสักอันเนี้ยโอ้โหขมังมากเลย
ส่วนมากที่ผมสักจะเป็นพวกผีพนันอะไรพวกเนี้ยครับกับพวกโคจสีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่นี่มาแนวพนันเนาะนะเออ
มี ใช่เสน่ห์ละเสน่ห์ละเขาบอกว่าอาจารย์เม้งเนี่ยขึ้นขึ้นชื่อเรื่องเสน่ห์มีป่ะครับ
เสน่ห์มีไหมคะ
เสน่ห์ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่มีแฟนแล้วครับก็เลย
ไอ
ไอ้
ตรงนี้แหละนะครับ นะ ก็สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงอาจารย์เม้งขุนแผนหน่อยครับ
ก็แบบก็เป็นอาจารย์ที่แบบน่าศรัทธานับถือแล้วแบบแบบเรื่องแบบของเขาก็ไม่ต้องถือเยอะเขาแค่แบบห้ามด่าพ่อแม่ห้ามแบบห้ามแบบพูดโกหกอะไรพวกเนี้ยครับก็คือแบบพวกกินเหล้าพวกอะไรก็ได้ปกติก็ก็เลยแบบ
ครับ อืม
ก็เลยแบบนับถืออาจารย์เขาครับ
ครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะมาสักที่นี่อยากจะฝากบอกอะไรบ้างเอ่ย น้องๆต่าง
ก็คือแบบก็มาได้ครับคือแบบต้องเขากำหนดอายุต้องสิบแปดปีขึ้นไปมั้งครับที่ให้สักได้ครับ
ๆครับ
อืม
แล้วก็เหมือนมาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยครับมาซื้อบุหรี่มาซื้อบุหรี่ที่หน้าร้านก็สักได้เลยครับ
เตรียมใจ
อ่านะครับ
ค่าครูก็แค่ร้อยเดียวครับ
ครั้งแรกป่ะครับ
ไม่ต้องอายค่ะ
ไม่ต้องอายไม่ได้ครั้งครั้งแรกป่ะ นี่
ก็เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกนะครับทราบข่าวจากไหนอะครับ
ใช่
เพื่อนบอก
เออครับ
เนี่ยเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็มาเขาบอก
ต้องถามคุณพี่ทั้งสองคนว่าเอ่อที่เขาบอกเนี่ยบอกว่าอะไรบ้างเรื่องเรื่องเรื่องอะไรถึงถึงถึงอยากมาอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเสน่ห์หรือว่าเรื่องเรื่องราวของการเสี่ยงโชคต่าง
ใช่
อ๋อเขาบอกว่ามาสัก
ๆอ่า
เอามาสักนะคะแล้วแล้ววันนี้คือเป็นมามาสามารถ
เออเออ
วันนี้มา
สักได้เลยไหมคะวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
อยากมาลองใช่ไหมคะ
วันนี้
วันนี้ก็เดินมาดูเฉย
จะมาดูเนี่ย
อ๋อมามามาดูลาดราวก่อนนะครับ
มาดู
ดูแลวเรานะคะ
เออแล้วแล้วที่ได้ยินจากเพื่อนมาเนี่ยในด้านไหนเอ่ยที่บอกว่าอ่าอาจารย์เม้งเนี่ยขึ้นชื่อ
อะไร
ส่วนส่วนใหญ่เขาบอกด้านไหนเอ่ยครับ
เมตตาล่ะ
อ๋อเมตตาอย่างนี้นะครับ
เมตตาอืม
ขอบคุณมากครับ
ก็สักเมตตาอะไรพวกเนี้ย
โอเคค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอันนี้เป็นงานมางานไหว้ครูครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เออครับ
ไม่ใช่ครับ เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาสิบกว่าปีแล้วครับ ก็มา
โอ
โอ้สิบกว่าปี้เลย
ทุกครั้ง ครับ
มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับสำนักนี้บ้างไหมคะเผื่อคนทางบ้านจะได้รู้
นะครับ
ก็อย่างแรกที่ที่ทุกคนรู้คืออาจารย์ใจดี
ค่ะ
ใจดี
เมตตากับศิษย์ทุกคน
ครับ
นะครับ มีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็มาหาอาจารย์บอกอาจารย์ก็
แล้วพี่ป๊อปชื่นชอบในรอยสักอันไหนครับด้านพุทธคุณต่างๆเนี่ยครับชอบอันไหนเป็นพิเศษอย่างบางคนเสน่ห์อย่างบางคนแบบในเรื่องของโชคลาภอย่างนี้
ก็ถ้าของอาจารย์เม้งก็จะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เสน่ห์
โชคลาภและเสน่ห์
เพราะนั้นก็คงจะเป็นสองอย่างเนี่ยครับ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวของพี่
พี่เอ๋
พี่เอ๋จ้ะ
พี่เอ๋บ้าง
พี่เอ๋บ้างนะครับ
เอ่อของพี่นี่เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องพี่ป๊อกตาม
รุ่นน้องประมาณกี่ปี
ตามมาก็ก็ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีโอ้ก็ห่างกันประมาณสามปีเองเดี๋ยวต้องถามพี่เอ๋ก่อนว่าครั้งแรกที่พี่เอ๋ตัดสินใจมาที่นี่เนี่ย
อ่า ค่ะ
อ่าใช่
ครับได้ยินข่าวว่าอะไรยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อพอดี พี่ป๊อป
อ่าครับ
แนะนำมาแบบว่ามีอาจารย์ที่ใจดี
อ่า
นะคือพอเขาหาปุ๊บคืออาจารย์เมตตา
ครับ
ใช่ไหมฮะมีอาจารย์มีเมตตายิ้มแย้มแจ่มใสอ่าลูกศิษย์
เมื่อขึ้นไปอยู่ต่อหน้าอาจารย์แล้วนะครับ
นนท์ถามนิดนึง
ให้จบขันครูนะครับนึกถึงครูบาอาจารย์นะฮะคุณครูบาอาจารย์นะครับปู่ฤาษีทั้งหลายนะครับคุณอาจารย์เม้งขุนแผนนะแล้วก็พ่อพ่อ
ตั้งแต่เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าอันไหนคือปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับพุทธคุณด้านที่เรามาสักกับอาจารย์บ้างครับ
ด้านเสน่ห์ค่ะ
ขุนแผนนะครับ
ด้านเสน่ห์
เมตตาเสน่ห์เมตตา
เสน่ห์
อืมแต่เชื่อนะเขาเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์จริง
อืม ใช่ไหม อ่า
เออใช่ <laughs>
เออยังไงบ้างครับให้ให้พี่เอ๋เล่าหน่อย
อ๋อของพี่ของพี่ไม่ได้สักแต่ว่าของพี่มี
เออเออ
อ่า
ครับบอกได้บอกเออมีอะไร
อะไรนะ
วัตถุมงคล
ก็เรียกอะไร
วัตถุมงคล
อ่าค่ะ
อ๋อ
อ่า
ของพี่ชิ้นแรกเป็นอะไรคะวัตถุมงคล
ของพี่ชิ้นแรกเป็น แม่ตานี
อ๋อแม่
นี่
อ่า
ตานีความจริงหนูก็อยากได้นะแม่ตานี
ในในยะคืออะไรครับบอล
แม่แม่ตานีก็เป็น
ในใน
คือ
เหมือนอ่าให้พี่อธิบายดีกว่าค่ะพี่
เอ่อ เอ่อด้านเสน่ห์อ่า
อื มด้านเสน่ห์
ขอโชคขอลาภ
ด้านเสน่ห์ขอโชคขอลาภแต่เรา
วันนี้เอามาหรือเปล่าขอ
วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
อ๋อไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เออนะครับสุดท้ายแล้วนะครับให้พี่ป๊อปฝากก่อนเลยถึงอาจารย์อาจารย์เม้งว่ายังไงบ้าง
ก็ ก็อาจารย์เป็นคนใจดีนะครับก็ก็อยากจะให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงดูแล
อ่ะอีกรอบ ค่ะ
ตัวเองเยอะๆเพราะลูกศิษย์เยอะขึ้นทุกปีครับก็
ครับ
ก็นั่นนะครับก็อยากให้อาจารย์รักษาสุขภาพ
ครับ
ครับ
ส่วนพี่เอ๋ล่ะครับ
พี่ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูกันสังเกตให้ดีวันนี้ลูกศิษย์เยอะใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
เพราะยังไงก็อยากให้อาจารย์รักษาสุขภาพนะขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ร่มโพร่มไทรกับลูกหลานกับลูกศิษย์ตลอด
ครับ อืม
ค่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้ว
ใช่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราทั้งสองคนจะลาไปนะครับ เดี๋ยวไปเจออาจารย์เนี่ย อยากให้ปอนฝากอะไรนิดนึงครับ
แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบครับแปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเชิญครับผม
ก็ในเมื่อ เราสองคนมาในงานไหว้ครูแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นสิริมงคลแล้วอยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ได้รู้จักแบบยังไม่เคยมาสำนักอาจารย์เม้งขุนแผนก็ลองมาดูว่าอาจารย์เป็นคนยังไง
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ส่วนนนท์นะครับอยากจะฝากไว้นะครับว่าเรื่องราวของพุทธคุณเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ดียังไง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับ ปฏิบัติดีคิดดีทำดีพูดดีทุกอย่างก็จะดีไปเองนะครับ
ใช่
วันนี้ผมครับนนท์ภูดิตสุริยวงศ์ครับ
ค่ะปอนฐานุตาตนาวัฒนการค่ะ
ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนหวังว่าคงมีโอกาสนั้นนะครับ
บัดนี้ได้สุภาวะดิถีมหามงคลโลกมงคลชัย
ตอนนี้เนี่ยไปเจอกับอาจารย์เลยดีกว่าครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุด
ค่ะ
เทียนชัยมงคลประกอบกุศลมงคลพิธีพุทธบูชาไหว้ครูบูรพาจารย์สำนักอาจารย์เม้งขุนแผนเป็นสิริมหาอุดมมงคลยิ่งในศิษยานุศิษย์สาธุชนทั่วทั่วสืบต่อไป สาธุพุทโธ พุทโธพุทธังพุทธลาภังพุทโธพระอรหังพุทธนิมิตังอิติ สิทธิสิทธังมหาลาภังปราสิทธิพุทธปูชามหาเตชวันโตรมปูชามหาปัญญวันโต สังฆปูชามหาโภควโหติโลกรังอภิปูชยามาติโลกเสทังอภิปูชยามาพุทโธวาสัพพัญญุตยาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมะกะพละโทจะอิเจตังรตตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพะโสทิภวันตุเมสัพพะโสทิภวันตุเต ชัยสิทธิ สิทธังมหาราภังประสิทธิ